ดิฉันนางสาวนภัสปิ่นเกตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Phaerwa Phunsawat ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชยาจิ๋วบุญค่ะ
วันนี้จะมาสัมภาษณ์เรื่องจรรยาบรรณของการเป็นครูและการเป็นครูที่ดีนะคะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์ที่โรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัยนะคะ มาสัมภาษณ์กับอาจารย์วศินทร์ทองคำใสค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวศินทร์ทองคำใสนะครับ ตำแหน่งปัจจุบันก็เป็นครูโรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัยนะครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเอกวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ ประสบการณ์ทำงานนะครับก็ เริ่มทำงานเป็นครูอัตราจ้างนะครับที่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็เป็นพนักงานราชการนะครับที่เดียวกันนะครับ แล้วก็สอบบรรจุได้ที่โรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัยครับ ครับในเรื่องของการเป็นครูที่ดีนะครับ ก็หลักๆเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 4 เรื่องนะครับ ก็เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการรับผิดชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นรับผิดชอบในหน้าที่นะครับ รับผิดชอบในการดูแลนักเรียนนะครับ แล้วก็รับผิดชอบใน งานด้านต่างๆของโรงเรียนนะครับ การเป็นครูนะครับ ก็จะมีหน้าที่อยู่หลักๆในสองอย่างนะครับ อย่างแรกคือเรื่องการสอนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องหลักของคุณครูอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างก็คือในเรื่องของการทำงานกับโรงเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในฝ่ายต่างๆนะครับ ก็ต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองครับ ข้อต่อมานะครับก็คือเรื่องของการเอาใจใส่นะครับ การเอาใจใส่ในที่นี้นะครับ หมายถึง เนื่องจากผู้เรียนของเราเนี่ยมาจากแตกต่างที่กันนะครับ มาจากแตกต่างครอบครัว แล้วก็พฤติกรรมต่างๆของผู้เรียนเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับ เราก็ต้องมีความเอาใจใส่ในการดูแลผู้เรียนนะครับ ให้ทั่วถึงทั้งในด้านของการให้ความรู้ในการอบรมพฤติกรรมต่างๆนะครับครับในข้อต่อมานะครับก็คือการใฝ่หาความรู้นะครับ เนื่องจากการเป็นครูเนี่ยเราจะต้องมีการสอนในวิชาที่แตกต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าเราจะได้สอนในวิชาไหนก็ตามนะครับ เราก็ต้องมีการฝึกนะครับใฝ่หาความรู้ต่างๆนะครับ เพื่อมาประกอบวิชาที่เราสอนนะครับ ครับในข้อสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของการทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ หรือว่าการดำรงชีวิตเพื่อให้เป็นแบบอย่างกับนักเรียนนะครับการเป็นครูนะครับก็จะมีนักเรียนเนี่ยคอยสังเกตคอยดูพฤติกรรมของเราอยู่นะครับ ถ้าเราทำตัวไม่ดีเนี่ยนักเรียนก็จะจำพฤติกรรมที่ไม่ดีไปประพฤติตามนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นข้อสำคัญนะครับที่เราจะต้องดำรงตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนเห็น ครับในเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะก็จะมี 5 ด้าน 9 ข้อนะครับ ในข้อที่1นะครับก็เป็นจรรยาบรรณต่อตนเองนะครับ ก็คือการมีวินัยในตนเองนะครับ การรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองนะครับ แล้วก็การมีวิสัยทัศน์การฝึกหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองนะครับ มานะครับข้อที่2นะครับเป็นจรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะครับ การเป็นครูนะครับจะต้องมีความรักความศรัทธาในอาชีพครูนะครับอาชีพครูเป็นอาชีพที่เงินเดือนไม่ได้สูงเท่ากับอาชีพอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะมาทำอาชีพครูนะครับ จะต้องประกอบด้วยความรักและความศรัทธาครับ3นะครับก็เป็นจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนะครับ ก็คือคุณครูนะครับจะต้องมีความรักความเมตตาความเอาใจใส่ต่อนักเรียนนะครับจะต้องมีความมุ่งหวังเพื่อที่จะให้นักเรียนนะครับ เรียนจบไปแล้วเป็นคนที่ดีนะครับมีความประพฤติที่ดีต่อสังคมนะครับ ในข้อ4นะครับก็เป็นในเรื่องของจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบอาชีพนะครับ ก็คือในโรงเรียนนะครับก็จะมีทั้งผู้บริหารทั้งคณะคุณครูนะครับ เราก็ต้องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ต้องทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็ต้องมีความสามัคคีในหมู่คณะครับ5นะครับก็เป็นเรื่องของจรรยาบรรณต่อสังคมนะครับ ก็การเป็นครูนะครับจะต้องมีการรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมนะครับ หรือว่าของภาครัฐนะครับ แล้วก็การที่จะต้องดูแลสังคมศาสนานะครับ วัฒนธรรมต่างๆ ให้อยู่ดีเจริญยิ่งเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะครับ